เก็บของหนึ่ง ชิดเรา ชิดดาวชิดดาวชิดดาวเหลือตรงไอ้วอ มันเข้าโดเรมอนมีหลังคา เฮ้ยอะไรวะน่ะ ทุบได้ไหม เข้ามาเข้ามา รักที่รักยังไม่ตายใช่ไหม โดเรมอนสองตัว ใช่ มันเล่นระเบียงได้นะมันเล่นระเบียงทางซ้ายได้ ตัวอยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไอ้ระเบียงยังอยู่นะตัว เนี่ยมาล็อกระเบียงให้หน่อยเก็บของเหรอ ล็อกระเบียงด้านซ้ายนะเองยืนมุมที่พี่ยืนอ่ะเมื่อกี้ เองล็อกไว้อย่างเดียวเลย ตัวมันมีชุดนอนอ่ะสีฟ้า ตัวเข้า โอ้ยมันนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ใช่นี่หว่านี่ ครับตัวอย่าชาร์จอย่าชาร์จ ให้หำดู ไป ตัว เขาใช้กำลังระเบิดเรียบร้อยแล้วอยู่ในบ้าน ตัวเดี๋ยวเอาตรงโตด ขึ้นชาร์จเลยหำเดี๋ยวระเบิดประตูเนี่ยแหละ ขึ้นชาร์จขึ้นชาร์จไป หำขึ้นชาร์จไปเข้าบ้านไป ตัวอย่าเพิ่ง ยิง ไว้ไปปล่อย ไม่ต้องใส่โพชั่นคิวซ้ายวอ ปึ๊บ นี่อะที่ผมแดง ดีดีดี